เกิดเหตุเศร้านะคะเมื่อโรงงานผลิตชาที่กำลังก่อสร้างพังถล่มลงมาจนทำให้มีผู้เสียชีวิต1คนนะคะแล้วก็บาดเจ็บอีก6คนวันนี้ทางพิสูจน์หลักฐานก็เข้าไปเก็บหลักฐานหาสาเหตุเพิ่มเติมแล้วค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเย็นของเมื่อวานนี้ที่อำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายโรงงานผลิตชาอยู่ระหว่างการก่อสร้างก็เกิดพังถล่มลงมาทำให้แรงงานชาวเมียนมาเสียชีวิต1คนมีผู้บาดเจ็บ6คนในจำนวนนั้นเป็นชาวไทย2คนด้วยก็มีการนำตัวส่งโรงพยาบาลเวียงป่าเป้าคนงานที่อยู่ในเหตุการณ์ก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมค่ะว่าได้ยินเสียงดังขึ้นที่โครงสร้างเหล็ก2ครั้งจากนั้นก็พังถล่มลงมาอย่างรวดเร็วค่ะซึ่งทางนายอำเภอเวียงป่าเป้าระบุว่าที่เกิดเหตุเป็นการปรับปรุงรีโนเวทอาคารเดิมเจ้าของโรงงานยืนยันว่ามีการขออนุญาตและก็มีวิศวกรควบคุมงานส่วนสาเหตุเบื้องต้นเชื่อว่ามาจากโครงสร้างอาคารขนาดใหญ่ก็จะมีการตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งว่าเป็นไปตามมาตรฐานหรือไม่
ครับเมื่อช่วงสายที่ผ่านมาครับเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานก็เข้าไปเก็บข้อมูลในจุดเกิดเหตุก่อนจะส่งข้อมูลให้พนักงานสอบสวนครับทีนี้เนี่ยกู้ภัยที่เข้าไปถึงจุดเกิดเหตุเมื่อวานนี้บอกว่าจากการตรวจสอบคนงานทราบบอกว่าในระหว่างที่มีการก่อสร้างเนี่ยมีคนงานสักประมาณ 50-60 คนเคราะห์ดีเป็นช่วงที่เกิดเหตุตอนเย็นแล้วคนงานบางส่วนเนี่ยเก็บอุปกรณ์ออกจากอาคารกันบ้างแล้วส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยทำให้มีคนเนี่ยบาดเจ็บตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบนะว่าเกิดจากอะไรกันแน่
ขณะที่ปลัดกระทรวงแรงงานก็บอกว่าได้สั่งการให้กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานลงพื้นที่ไปตรวจสอบหาสาเหตุของโครงการก่อสร้างดังกล่าวแล้วว่าดำเนินการตามมาตรฐานที่กำหนดหรือไม่ในส่วนการชดเชยนั้นทางกระทรวงแรงงานก็ให้สำนักงานประกันสังคมดำเนินการชดเชยเยียวยาลูกจ้างที่ประสบอันตรายแล้วก็คือได้รับบาดเจ็บแต่ละคนก็จะมีการเยียวยาต่อไปตามขั้นตอนนะคะ
ครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ